ค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะวันนี้เรา พาเพื่อนทุกคนทุกท่านนะคะมาเก็บบรรยากาศในบขส.สุรินทร์ ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 15:30 น.ถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศในบขส.กันเลยนะคะ Let's go ตอนนี้เราอยู่ในบขส.สุรินทร์ช่วงเวลา 15:30 น.ถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะมาเก็บบรรยากาศในบขส.เราไม่ได้มาเก็บบรรยากาศนานแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศในบขส.สักนิดนึงนะคะเพื่อนซี 15:30 ถึง 16 นาฬิกานะคะ ช่วงนี้ก็ มีรถนครชัยแอร์เข้ามาจอดแล้วก็รถร้อยเอ็ดนะคะมาเทียบแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดพักผู้โดยสารนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็คนมารอรถนะคะเกือบจะ 6 โมงแล้วเนาะ เกือบจะ 16 นาฬิกาก็มีคนมารอรถนะคะ อันนี้เป็น กรุงเทพสุรินทร์สนมนะคะนครชัยแอร์นะคะที่จอดอยู่นะคะ ก็มีรถ เดี๋ยวเราไปดูนะ ป2นครราชสีมานะคะ ก็ยังจอดอยู่274ป2นครราชสีมาและก็รถร้อยเอ็ดนะคะ จอดเทียบอยู่ จอดรอผู้โดยสารอยู่นะคะ ก็บรรยากาศในบขส.นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดรถตู้นะคะ ศรีสะเกษ สุรินทร์ช่องจอมนะคะ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นะคะเป็น นครชัยแอร์นะคะนครราชสีมาสุรินทร์ ร้อยเอ็ดสุรินทร์นะคะทางนี้นะคะ อันนี้สุรินทร์ศรีขอรภูมินะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ รถ กรุงเทพสนมนะคะวิ่งผ่านบ้านแอดมินนะคะ ออกแล้วนะคะออกจากบขส.แล้วนะคะก็คงจะไป จอดไปสนมนะคะคันนี้ มาจากกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ บรรยากาศก็ร้อนนะคะเริ่มสี่แดดนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็เริ่มอากาศเริ่มร้อน ร้อนจัดขึ้นทุกวันนะคะ นี่ก็จะเป็นรถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ นี่จะเป็นรถตู้สุรินทร์รัตนบุรีนะคะ ฝั่งนี้นะคะ สีขาว ก็จะเป็นรถร่วมบริการกรุงเทพช่องเม็กนะคะ กำลังเข้ามานะคะที่ กรุงเทพอุบลพิบูลช่องเม็กบุญคริกนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นรถสุรินทร์ช่องจอมนะคะรถตู้ โดยสารนะคะ นี่รถชินเกียรตินะคะ ชินเกียรติโคราช นี่ก็จะเป็นกรุงเทพ99สุรินทร์นะคะ นี่นะคะเพื่อนสี รถเข้าบขสนะคะ ช่วง 15:30 ถึง 16 นาฬิกานะคะ ก็ เข้าบขสสุรินทร์นะคะ ช่วงนี้นะ ค่ะนี่คือภายในบขสสุรินทร์นะคะ ช่วง 15:50 นาทีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็รถก็เพิ่งเข้าหลายหลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวรอบรรยากาศอีกสักครู่หนึ่งนะคะสี่ นครราชสีมาสุรินทร์นะคะ เข้าสุรินทร์แล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC เราก็เก็บบรรยากาศในบขสให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ รถเข้าบขสแล้วก็รถจะออกในบขสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะเพื่อนสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขบวนรถเข้ามานะคะ ก็ 15:30 นาทีถึง 16 นาฬิกา เศษๆนะคะเพื่อนสีก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ นะคะ จุดพักผู้โดยสารนะคะ แล้วก็จะเป็น รถตู้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเพื่อนสีนะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศในบขสสุรินทร์ในวันนี้นะคะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะรับชมช่องของเราแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ